สวัสดีค่ะ ชีวิตติดดิน in Germany วันนี้ ชวนเพื่อนๆไปร้านเอเชียค่ะ แต่วันนี้เราจะไปที่แผนกเดียวนะคะ ก็คือแผนกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะเพื่อนๆ เชื่อว่าทุกคนก็เคยทานนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ แต่วันนี้เราจะมาดูของต่างประเทศกันบ้างนะคะเพื่อนๆ แพ็กเกจสีสันสวยงามเลยค่ะ แล้วก็ห่อใหญ่กว่าของไทยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะมีหลายรสชาติค่ะ นี่ค่ะรสเผ็ดนะคะคูณสองค่ะ นี่แบบหัวฟูกันเลยนะคะเพื่อนๆ ที่พามาชมแผนกนี้นะคะ เพราะว่าลูกชายชอบทานมากๆเลยค่ะ คือของต่างประเทศนะคะ ลองชิมนะคะ ของญี่ปุ่นบ้าง เกาหลีบ้าง ของจีนบ้างนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่รสอะไรคะ กิมจิค่ะเพื่อนๆ รสกิมจิของเกาหลีนะคะ นี่มาจากเกาหลี มีหลายสีหลายสันแล้วก็หลายรสชาติเลยค่ะ บาง บางยี่ห้อนะคะ บางรสชาติลูกชายก็ได้ลองไปแล้ว แล้วเขาก็ชอบนะคะเพื่อนๆ ก็เลยพากันมาซื้อค่ะวันนี้ ราคาก็ไม่ได้ถูกนะคะ บางห่อสองยูโรกว่าๆเลยค่ะ บางห่อก็หนึ่งยูโรกว่าๆนะคะ แต่ว่าเอาน่า เขาอยากลองก็ซื้อให้เขาลองชิมหน่อยนะคะเพื่อนๆ แต่สำหรับความคิดเห็นของส่วนตัวของหน่อยนะคะ คิดว่าเขาเผ็ดเกินไปค่ะ คือเผ็ดโดดเกินไป ไม่ค่อยมีรสชาติกลมกล่อมเหมือนของไทยนะคะ ของไทย หรือว่าเป็นเพราะเราคุ้นเคยของประเทศไทยก็ไม่ทราบนะคะเพื่อนๆ อันนี้ราเมงค่ะเพื่อนๆ นี่เผ็ดหัวฟูกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ ลูกชายชอบมากเลยค่ะ มันก็จะมีรสไก่รสอะไรต่างๆนะคะ แต่ว่าเขาจะใส่ความเผ็ดมากเกินไปค่ะ ความเห็นส่วนตัวแล้วของไทยรสกลมกล่อมกว่าเยอะเลยนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบค่ะเพื่อนๆ รสชาติใครรสชาติมันนะคะ นี่ค่ะ ห่อหนึ่ง หนึ่งยูโรหกสิบนี่ก็แพงอยู่นะคะ นี่เก้าสิบเซนต์ นี่อันนี้นะคะ เป็นถ้วยก็มีค่ะ มีหลายรสชาติ มีหลาย มีหลายยี่ห้อเลยนะคะ แต่ว่าที่สังเกตอย่างหนึ่งคือแพ็กเกจเขาสีสันสดใสสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ชวนให้น่าลิ้มน่าลองค่ะ นี่ค่ะ สีสันนะคะ นี่อันนี้โซบะอันนี้หน่อยชอบค่ะ ไม่เผ็ดมากนะคะ เอาไปกินแบบแห้งๆหน่อยค่ะเพื่อนๆ ชิลลี่นะคะ พริกขานี้ก็ฮอตเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ส่วนมากก็จะมีรสเผ็ดไปเลยนะคะ นี่อันนี้ก็ของไทยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของเวียดนาม นี่มาม่านะคะ ของไทยของคุ้นเคยดีกว่าค่ะเพื่อนๆ นี่ผัดขี้เมานะคะ ของชอบเลยอันนี้ก็เย็นตาโฟค่ะเพื่อนๆ เย็นตาโฟก็จะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่นะคะ เส้นมาม่าค่ะเพื่อนๆ นี่อันนี้ต้มยำนะคะวุ้นเส้นค่ะ ยำยำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ รสชาติคุ้นเคยเลยต้มยำนะคะ อันนี้ hot and spicy นี่เลย เลือกหาเลือกซื้อกันได้เลยค่ะเพื่อนๆ ซื้อยกแพ็คก็มีนะคะ กล่องละ สามสิบห่อค่ะ หน่อยก็ชอบซื้อต้มยำกุ้งมานะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาชมกันเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับแผนกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ เชื่อว่าทุกคนก็ชอบทานอาหารง่ายๆนะคะ แล้วก็สะดวกแล้วก็ประหยัดด้วยค่ะเพื่อนๆ พบกันใหม่กับช่องชีวิตติดดิน in Germany ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ